จักกับโลกของรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบรถยนต์เหมือนพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Ford Everest สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี สายลุยที่กลับมาพร้อมการออกแบบใหม่และเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความสะดวกสบายและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้น ในแบบที่คุณคาดไม่ถึง Ford Everest สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน ทันสมัยและบึกบึนมากขึ้นด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ สีดำด้านพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและทรงพลัง เส้นสายของตัวรถถูกปรับให้เฉียบคมขึ้น เพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน รุ่นนี้มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางหรือเส้นทางธรรมชาติ Ford Everest สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ ถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่ารถมีความยาวและสูงมากขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวางขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ของเบาะแถวที่ สาม ที่ถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่สำหรับเด็กเท่านั้น มาดูภายในกันบ้างครับ Ford Everest สองพันยี่สิบหก มีการปรับโฉมภายในอย่างชัดเจนแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่หมดใช้วัสดุพรีเมียมมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบสัมผัส ระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงจอแสดงผลดิจิทัลหลังพวงมาลัยที่สามารถปรับแต่งข้อมูลที่แสดงได้ตามต้องการ เบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อนสำหรับเบาะคู่หน้า ส่วนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้อิสระ พร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี และแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ เรื่องระบบความปลอดภัย Ford Everest สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มเหมือนเคยมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุด เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือถนนแคบกลายเป็นเรื่องง่าย ในด้านเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งเครื่องดีเซลเทอร์โบคู่และปลั๊กอินไฮบริด ซึ่งรุ่นปลั๊กอินไฮบริดนั้นสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ในระยะทางที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน พร้อมอัตราเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ขับสบายขึ้นแม้ในเส้นทางขรุขระ ฟีเจอร์เด่นอีกอย่างคือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับการทำงานตามสภาพพื้นถนนโดยอัตโนมัติ เช่นโหมดหิมะโคลนทรายหรือโหมดสำหรับลากจูงที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องใช้งานหนักจริงๆ สำหรับใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและลุยต่างจังหวัดได้อย่างสบาย Ford Everest สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ลงตัวทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ครบครันในคันเดียว ราคาของ Ford Everest สองพันยี่สิบหก ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่มีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลย สำหรับใครที่สนใจ Ford Everest สองพันยี่สิบหก และอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากดูการทดสอบขับจริงๆ อย่าลืมกดติดตาม AutoVibe ไว้เลยนะครับ เพราะเร็วๆนี้เราจะมีคลิปทดลองขับและรีวิวเจาะลึกแบบเต็มๆมาให้ชมกันอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนของ Ford Everest สองพันยี่สิบหก มากที่สุดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับที่ AutoVibe ขอบคุณที่รับชมครับ